ซึ่งเขาจะมีแค่ใบเดียวที่แจ้งประกอบแล้วคือหนึ่งศูนย์ห้าตรงนี้
อืม
ตรงนี้ครับคือแจ้งประกอบเรียบร้อยแล้ว
ไม่ขอกล้องหน่อย
แต่ส่วนที่เหลือคือมีใบอนุญาตแต่ว่ายังไม่แจ้งประกอบใช่ครับ
แต่ไม่ได้ประกอบ
ซึ่งแต่ละหลังอ่ะวันที่มาตรวจตอนนั้นอ่ะคือเราได้สั่งระงับไปหมดแล้วทุกทุกหลังแล้วครับ
โอเคได้งั้นถ้าวันนี้เรามาดูแล้วมันมีอะไรที่มันเพิ่มเติมก็เป็นการฝ่าฝืนถูกไหมหรือถ้ามันมีร่องรอยในการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมก็คือเป็นการฝ่าฝืน
ทำงาน ครับ
เอาไปประกอบกับภาพของคลิปที่ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ได้ถ่ายไว้ได้ก็จะได้ดำเนินการต่อได้เลย
ลงไหนนะครับที่
อันนี้แจ้งแล้วค่ะ
โรงนี้ขออนุญาตกันเหรอ ไม่มี ไม่มี ไม่มีใบอนุญาต ไม่ได้ขอ
อันนี้ฝังกบได้ไหมอันนี้เข้าข่ายฝังกบไหม
ไปไม่เจอดินแล้ว
พี่มนตรีเขาเขาฝังกบ
โอเค
พี่มนตรีดูเสานั่นเสาอะไรเนี่ยปกน่ะ
ปตทเหรอ
อ่ะลองดู
อืมถูกต้อง
เราทางซ้ายเลยนะอย่าไม่ต้องลึกก็ได้ครับ เออปล่อยไว้ผิวๆมันหน้าหน้าดิน
อันนี้ฝาตัวตัวเศษได้ก็เจออยู่หลังกระบะหน้าปาก